แม่รู้แล้ว เดี๋ยวให้พี่พักผ่อนก่อน พี่ยังเจ็บแผลอยู่เนาะ นะพี่โชคเนาะ อย่าไปยุ่ง ไม่เอาไม่เอาน้องมานอนเฝ้าทั้งวันแล้วจะโกรธทำไมน้องอ่ะเห็นไหม น้องนอนเฝ้าพี่โอ๊ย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  โกรธค่ะทุกคนโกรธค่ะ น้องนอนเฝ้าพี่ทั้งวันไม่ยอมกินอาหาร แต่พี่เกิดดูพี่โกรธมาก พาเขาไปทำหมันค่ะทุกคน พาเขาไปทำหมัน ครึ่งวันแล้วน้องนอนเฝ้าพี่ครึ่งวันแล้ว ไม่ยอมกินข้าว ทุกคนดูนะ นี่เลยเฝ้าพี่ ครึ่งวันแล้วค่ะทุกคน ส่วนพี่นี่โกรธโกรธมาก นึกถึงสีนวลนะทุกคนสีนวลไม่เป็นแบบนี้นะ สีนวลไม่อาละวาดไม่โกรธด้วย แต่นำโชคนี่โกรธโหตั้งแต่รู้สึกตัวมาโกรธไม่หยุดเลย ทุกคนดู หงุดหงิดมากหงุดหงิดมาก นี่คือกินอาหารไม่ได้นะคะ ทุกคน คืนนี้ทั้งคืนแล้วก็น้ำก็ไม่ได้ เสื้อผ้าที่ใส่ก็ถอดออกหมดแล้วค่ะทุกคน ต้องให้นอนในกรงเดี๋ยวค่อยเอากระบะทรายเข้ามาเนาะ ไม่กินข้าว ไม่กินน้ำเหมือนพี่เลย รอพี่อยากเล่นกับพี่ ทุกคนดูนะคะ เขารักพี่เขามากมานอนเฝ้าครึ่งวันละ ทุกครั้งที่ตื่นนะคะทุกคนทุกครั้งที่เขาตื่นมาจากฤทธิ์ยาเนาะเขาก็จะอาละวาดเขาจะโกรธน้องมากไม่ให้น้อง นำโชค พี่โชค ไม่งอกไม่หงุดหงิดหงุดหงิดค่ะทุกคนโมโหโกรธนำโชคแม่เอง โอ้โกรธเหรอโกรธทำไม ไม่ใช่เรื่องน่าโกรธนะ ดีกัน โกรธเลยเหรอ โกรธแม่เลยเหรอ ฮะโกรธแม่โกรธน้องเลยเหรอ พี่โชค พี่โชคครับ พี่โชคจ๋า พี่โชคจ๋า ทุกคนดูนะหงุดหงิดหงุดหงิด โอ้ยน่าสงสาร แต่เราต้องทำหมันเขานะทุกคนเพราะว่าไม่ได้เดี๋ยวเขาเกิดท้องขึ้นมาเนาะ มีหนุ่มๆมานั่งเฝ้า2-3 ตัวด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้านำโชคด้วยนะคะทุกคน สวัสดีจ้า